อาตมาเดินไปบิณฑบาตเจอพระบางวัด ไปไหว้ศาลพระภูมิไหว้ศาลพระพรหมไปกันใหญ่แล้วพระเปลี่ยนสรณะแล้วเห็นนะ พระเจ้าบอกดูนะถ้าพระเปลี่ยนสรณะนี่มันเป็นเครื่องชี้บอกเนี่ยศาสนามันจะเสื่อม เห็นนะพระคุณต้องมั่นคงในพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัยคุณไปมั่นคงในศาลพระภูมิศาลเจ้าโน่นนี่นะไปกันใหญ่แล้วเห็นไหม นะสัตว์เดรัจฉานช้างเชิงลิงอะไรเป็นรูปปั้นเต็มวัดไปหมดเลยเห็นไหมเทพเจ้าพ่อเจ้าแม่เต็มวัดเลย มันไปกันใหญ่แล้วตอนนี้เห็นนะ เห็นเค้าลางของความเสื่อมศาสนาไหมโยม นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ นั้นเราจะเป็นผู้นำประเทศต่อไปเนี่ยอย่าให้หมอดูนำพาชีวิตเราไป นะ หมอดูนำเราได้มันก็หมอดูมันนำประเทศด้วยนะ เรานำพาประเทศนะกลายเป็นประเทศถูกนำพาโดยหมอดู จบเลย พึ่งธรรมะไม่ได้ไม่รู้จักคำพระพุทธเจ้าไม่รู้จักศีลสมาธิปัญญา นี่แหละเข้าใจไหม นั้นถึงต้องมาสอนพุทธวจนะให้พวกเรารู้ศาสดาฉันเก่งที่สุด โยมไปอินเดียดูสิ เวลาเขาบูชาไฟจะให้เขาบูชาน้ำเอาไหมไม่เอาบูชาเทพต้นนี่เอาไหมไม่เอาเขางมงายกับเรื่องไฟทำไมชาวพุทธไม่งมงายกับพระพุทธเจ้าเราอะ งมงายไปเลยกับพระเจ้ามีระบบตรวจสอบเหตุผลอะไรทุกอย่างยังไม่ยอมงมงายเลย ชาวพุทธเอาหมดนะผีสางนางไม้เทวดาทรงเจ้าเข้าผีเอามันหมดเลยเทพเทิบโน่นนี่เอาหมดเลยเห็นนะ ไม่มั่นคงนะเรียกว่า หวั่นไหว นะความศรัทธาที่ยังไม่อย่างลงมั่น เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นโสดาบันเนี่ยจะมีความศรัทธาที่อย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัย ไม่ใช่แค่กราบไหว้มันไม่พอโยมต้องเอาคำสอนไปปฏิบัติ ปฏิบัติบูชาเลิศที่สุดเนี่ยเข้าใจไหม อย่างนี้